สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเชื้อเห็ดมาลงเพิ่มเติมอีกเด้อจ้า อยู่หน้าบ้านเด้อจ้า เชื้อเห็ดโคนเบิดแล้วบ่ลุงใส่เบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ค่ำละอากาศร้อนอบอ้าวเด้อจ้าทุกคนเด้อ เพราะว่าฝนตก ริน ขาดขาดหายหายมามาอยู่เบิดมื้อเอาโลด สลับกับแดด อันนี้โพนใหญ่เลยโพนจอมปลวกเด้อจ้ะ ไม้หน้าบ้านเด้อจ้ะทุกคนเด้อ เบิ่งลุงเพิ่นเฮ็ดไปนำกัน
อืม
เอ้าหม้องนี้เฮ็ดไปแล้วบ่แม่นบ่
อืม
แต่เติมไปอีก
อีก
เติมไปอีกให้มันหนาๆ
ได้แล้วเนาะเปิดแก๊สด้วยนะมั้ง เอา
อืม
โอ้
อืม
ตัดออกเลย
เฮ้ยตัดออกก็ได้เดะ เอาไว้ให้มันเกะกะไอ้ค่ะ แต่ว่าก็เป็นร่มดีเด้อเนาะ
อืม
พอได้บัง อุ้ย มันซ่อนหลาย มีแต่ก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจ้ะ ซื้อนี่ก็หลายเงินอยู่เด้อจ้ะ เขาขายจักก้อนให้ลุง 3 ก้อน50บ่
โอ้โห
ที่เพิ่นเฮ็ดขายหั้นนะ
เฮ็ดปวกบ่ค่อยเฮ็ดเป็นก้อนดอก เฮ็ดเป็นหนามเนาะ
บ่
อืม
เฮ็ดรังให้ปลวกเด้อจ้ะ ให้ปลวกมาอยู่ แล้วก็เอาอาหารไว้ให้เพิ่น ส่งถึงที่เลยลุงบอก ส่งอาหารไว้ถึงที่เลยจ้ะ ออกมากินเลย เพราะว่าของเพิ่นน่ะเพิ่นก็มีรังของเพิ่นอยู่แล้ว แต่อันนี้เป็นอาหารเด้อจ้ะ อาหาร ใส่แบบเต็มๆเลยนะว่า แบบเต็มๆเลยจ้ะ ใส่กระดาษ กระดาษก็คืออาหารเลยจ้ะ ปลวกกินได้เบิด ปลวกสิออกมากินยามกลางคืนแม่นบ่ลุง
อืม แต่ละบ่รู้คือกัน ยามเว็นบ่เห็นกันสิมายามคืน
โอ้ ปานนั้นว่าศึกษาเนาะ
เขาก็เฮ็ดยามคืนนั่นล่ะ
อืม เว้าแบบนี้เขาเอิ้นว่ากวนเด้
ไปก็ไปเฮ็ดให้เห็นเนาะเฮ็ดให้เห็นเขาก็ถือไก่กินเบิดน่ะเนาะ
อืม หม่องนี้เป็นคอกกระต่ายเก่าเด้อจ้ะ แถวๆนี้ ซึ่งมีปุ๋ยอินทรีย์จากขี้กระต่ายอยู่แล้วเด้อจ้ะเด้อทุกคน ลุงเลาทุ่มเทแรงเด้อเจ้า ลุงมักกินเห็ดโคนอยู่บ่
ฮะ
มักกินเห็ดโคนบ่
แต่ก่อนก็บ่มักแล้วมันแพงเหลือเพิ่น
อ๋อบ่มักเพราะว่ามันแพง <laughs>
มักบ่เนาะ
แต่ถ้าบ่แพงนี่ก็คือมักแม่นบ่
เอ้าก็ซื้อได้ก็กินเลยเนาะ
อืม
หาเห็ดคือเขา
บ่มีไผดอกบ่มักแม่นบ่
ไปหาเห็ดคือเขาก็บ่เป็นไปหาในป่าก็บ่ได้ดอก หาบ่เป็นคือเขา
อืม
อู้ตาย
อิหยัง
นี่ก็มีหางวะหางปวกวะ
เอ้า เออหม้องนี้มันมีตัวลุง
นี่มันเป็นสายของมัน
พูนๆมันไปฮอดพู้นไปฮอดทางหลังเจ้านั่น
ฮะ เป็นสายของเขา
ใช่ นี่พอเอาเชื้อลงเพิ่นก็สิมาสร้างปิดกบเลยเนาะลุง
หืม นี่ดินี่ดิ
เออ มันเป็นแม่นเบิดน่ะตัวที่เอาใส่ว่างหั้นบ่
นั่นน่ะ บ่แม่น ตัวนี้หั่งเลยแหละนี่
แม่นบ่
อืม
อืม
เป็นเจ้าเลย
แต่ดินหม้องนี้อุดมสมบูรณ์อยู่ใบไม้ใบอันนี้ว้ายนี่เด้ลูกมันลุง
นี่ดิหั่งมัน
เนี่ยหั่งมันนี่ลูกมันนี่
เออนั่นแหละอุ้ย
เขาเอิ้นปวกงานบ่
อันนี้ลูกมันแล้วนี่
นั่นแหละเขาเอิ้นปวกงานบ่
ไม่อันนี้ลูกมัน
เหรอ
ลูกคือยังไม่ได้เป็นไป มันบ่ทันได้เฮ็ดงานใช่ไหม
อ้าวแม่นบ่ อ้าวมันก็มีแต่โตส่ำนี้
บ่แล้วมันสิใหญ่กว่านี้อีกนี่มันลูกมัน
อ๋อแต่ว่าเขาก็มีอาหารของเขาเนาะเพราะว่ามันมี
ถ้าลูกขนาดนี้เขากินอาหารเนี่ย
จาวปลวก
กลัวเขาสิได้ปีหนึ่งอ่ะ ปีหนึ่งต่อไปอีกโตที่มันเป็นน้อยๆมันก็อาจสิใหญ่แล้วก็มันก็มีเชื้อในตัวของมันไง
อืม คือกินพวกจาวปลวกนี่แม่นบ่
ถูกต้อง
อืม
ก็กินเห็ด กินหยังนี่แหละเข้าไปสปอร์มัน
อุ๊ยดอกชบากำลังสิออกดอก ดอกเต็มเลยเดะนี่ทุกคน
อ้าวมันสิเบิดหน้าฝนมันก็จะออกดอกต้นบัดนี้
เออ มันหน้าหนาวแล้วสิออกดอก
ต้องใส่หลายๆ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะไปเอา อาหารให้กระต่ายไปเก็บผักให้กระต่ายก่อนคราวหนึ่ง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่นำเด้อค่ะ
ปีหน้าคนมากินนำกันนะครับเด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสิมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ